นิยายเรื่อง ตามรักเมียแสนร้าย ประพันธ์โดย เฌอพัชญ์ อามี อันคาลิฟา อายุ ยี่สิบแปด ปี ทายาทลำดับที่สามของคุณท่านฟาริดและมาดามนัสรี ตระกูลมหาเศรษฐีธุรกิจน้ำมันและพลังงานระดับโลก รวยระดับที่การซื้อซุปเปอร์คาร์เหมือนการซื้อของเล่นในเซเว่น ฉายาในวงสังคมคือคุณชายปีศาจแห่งวงการพลังงาน หน้าตาหล่อเหลาแบบผสมผสาน มีความคมเข้มแบบไทยจากฝั่งแม่ ผสมตะวันออกกลางจากฝั่งพ่อ คิ้วเข้ม จมูกโด่งเป็นสัน รับกับดวงตาที่ดูง่วงๆ เหมือนคนเบื่อโลกอยู่ตลอด แต่เมื่อจ้องใครจริงจังจะดูมีพลังอำนาจสะกด บนใบหน้ามักประดับรอยยิ้มร้าย นี่คือจุดขายของเขา มันไม่ใช่รอยยิ้มที่สดใส แต่มันคือการกระตุกยิ้มมุมปากข้างเดียว ดวงตาของเขาจะไม่ยิ้มตามไปด้วย มันเป็นรอยยิ้มที่สื่อว่า ฉันรู้ทันเธอ น่าสนใจดีนี่ หรือฉันกำลังจะเริ่มเล่นเกมแล้วนะ เป็นรอยยิ้มที่ทั้งดึงดูด และทำให้คนมองรู้สึกหนาวๆร้อนๆไปพร้อมกัน สไตล์การแต่งตัวไม่เน้นโลโก้แบรนด์เนม แต่ทุกชิ้นที่ใส่คือของสั่งตัดพิเศษ นาฬิกาบนข้อมือไม่ใช่แค่โรเล็กซ์ แต่เป็นปาเต็กฟิลิปรุ่นพิเศษที่มีไม่กี่เรือนในโลก หรือริชาร์ดมิลรุ่น อาร์ เอ็ม ห้าสิบหก ที่ราคาเท่าคฤหาสน์ ทรงผมดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจเซ็ต ปล่อยเซอร์นิดๆ แต่ความจริงผ่านการดูแลจากสไตลิสต์ส่วนตัวระดับท็อปเพื่อให้ดูยุ่งอย่างมีระดับ เขาคือศูนย์กลางของปาร์ตี้สุดหรูเสมอ รายล้อมไปด้วยนางแบบดาราหรือเซเลบเบอร์ต้นๆ เขาหว่านเสน่ห์เก่ง เป็นผู้ฟังที่ดี หรือแกล้งทำเป็นฟังเก่ง ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเป็นคนพิเศษที่สุดในโลกในคืนนั้น แต่พอเช้าของอีกวัน เขาก็อาจจะลืมชื่อไปแล้ว ภายใต้ภาพลักษณ์หนุ่มสำราญ เขาฉลาดและเจ้าเล่ห์มาก เขามองคนทะลุปรุโปร่ง รู้ว่าใครเข้าหาเขาเพราะเงินหรือผลประโยชน์ และเขาสนุกกับการปั่นหัวคนพวกนั้นเล่น รอยยิ้มร้ายมักจะปรากฏขึ้นตอนที่เขาจับไตใครได้ ด้วยความที่มีทุกอย่างมาตั้งแต่เกิด เงินซื้อความสุขให้เขาไม่ได้ง่ายๆอีกต่อไป เขาจึงเสพติดความท้าทาย ชอบการพนัน เดิมพันสูงๆ แข่งรถ หรือเล่นกับความรู้สึกคน เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่กระตุ้นอะดรีนาลีนเขาได้ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับพ่อ พ่ออยากให้เขาสานต่อธุรกิจ แต่อามีมองว่ามันน่าเบื่อ เขาชอบใช้เงินของพ่อมาทำเรื่องไร้สาระเพื่อประชด เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวคือแท็กซี่ของเขา วันนี้อยู่นิวยอร์ก พรุ่งนี้ตื่นมาที่โมนาโก อีกวันไปดูบ่อขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลทราย ก็แค่ไปเช็คอินถ่ายรูปให้พ่อเห็น ชอบสะสมไฮเปอร์คาร์หายาก และเคยขับชนกำแพงจนพังยับ แล้วทิ้งเฉยๆ เพราะขี้เกียจส่งซ่อม จัดปาร์ตี้บนเรือยอชต์ส่วนตัวกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ประมูลงานศิลปะระดับโลกมาเก็บไว้ในห้องน้ำเล่นๆ ไม่มีคำว่าแพง รูดดูใบ First Royal Card แบบไม่เคยดูบิล เพราะสำหรับเขาเงินคือกระดาษที่ใช้แก้ปัญหา และซื้อความบันเทิงชั่วคราวได้เสมอ อาชีพหลักของผม คือการใช้เงินของพ่อให้หมดก่อนผมตายครับ แต่ดูเหมือนมันจะงอกเพิ่มขึ้นมาเร็วกว่าที่ผมใช้อีกนะ แย่จัง พูดแล้วตามด้วยรอยยิ้มร้ายๆเสมอ อามี มีพี่น้องพ่อแม่เดียวกันทั้งหมดสามคน เรียงตามลำดับก่อนหลังดังนี้ อันวา อาดิว อามี มีนา นับว่าเป็นครอบครัวใหญ่และร่ำรวยล้นฟ้า เงินมีมากอย่างกับเม็ดทราย แตกต่างจากณาลัลน์ สาวไทยแท้ วัย ยี่สิบสี่ ปี ที่มาดามนัสรีให้ความเมตตารับเข้ามาทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดในคฤหาสน์หลังใหญ่โตเมื่อกลางปีที่แล้ว หญิงสาวทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพราะมีความฝันจะหาเงินกลับไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่เมืองไทย แต่แล้วความฝันของเธอก็เป็นอันต้องชะงัก เมื่ออามี บุตรชายคนที่สามของเจ้านายตามรังควานกันไม่จบสิ้น สาเหตุที่ทำให้อามีไม่ชอบหน้าเธอเกิดขึ้นเมื่อสามสัปดาห์ก่อน คืนนั้นเขาเมากลับมาแล้วอาละวาดใส่คนรับใช้ทุกคน เธอทนไม่ไหว จึงเอาน้ำสาด หวังให้เขาได้สติ แต่พอเขามีสติก็พุ่งตัวเข้ามากะจะเล่นงานเธออย่างเต็มที่ทว่ามาดามนัสรีมาขัดขวางไว้เสียก่อน มาดามออกโรงปกป้องเธอ มันเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโกรธเคืองของอามี ผู้ชายเพลย์บอยเอาแต่ใจตัวเอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ว่าไง คนดีของแม่ฉัน คุณอามี คุณเข้ามาทำไมคะ ฉันต้องบอกเหตุผลกับคนใช้อย่างเธอด้วยเหรอ เขากระตุกยิ้มมุมปาก ดวงตาของเขาจ้องมองเธออย่างมุ่งร้าย กายสูงเยื้องย่างเข้ามาหา หญิงสาวหนีแล้ว แต่ไม่พ้น จึงโดนเขาคว้าตัวไว้ อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ คิดว่า ฉันจะทำอะไรสาวใช้เนื้อตัวสกปรกอย่างเธอล่ะ ปล่อยฉัน ไหนล่ะ คนปากดี คนที่ว่าฉันไม่มีคนต้องการ คนที่ว่าลับหลังฉัน แสดงตัวหน่อยสิ ก็คุณอามีรังแกฉันก่อนนี่คะ เธอเถียงกลับ กล้าพยองใส่ฉันขนาดนี้ คิดว่าตัวเองเป็นใคร ฮะ ฉันเป็นแค่คนรับใช้ค่ะ ณาลัลน์ สาวใช้หน้าหวาน ฉันรู้ทันเธอนะ ดวงตาเขาวาววับ การที่เธอกล้าแผลงฤทธิ์กับฉันขนาดนี้ เพราะเธอคิดว่าตัวเองจะได้เป็นเมียของพี่ชายฉันละสิ ฉันเข้าใจถูกไหม ไม่จริงนะคะ ณาลัลน์หลบสายตาของอามี น่าสนใจดี มันน่าสนใจตรงที่ เธอคิดว่าฉันจะเชื่อในคำหลอกลวงของเธอ เขาจ้องดวงหน้าหวานของคนใต้ร่าง แล้วกระตุกยิ้มร้าย คนที่จะมาเป็นพี่สะใภ้ของฉัน ต้องเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้หญิงชั้นต่ำอย่างเธอ คนชั้นต่ำอย่างฉัน คงเหมาะกับคนที่มีความคิดต่ำตมอย่างคุณมั้งคะ ณาลัลน์หมดความอดทนแล้ว เธอยอมโยนทุกความฝันทิ้งไป ไม่เอาแล้วบ้านหลังใหม่ ขอดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง เธอพูดถูก เธอคงจะเหมาะกับฉัน อย่าทำอะไรบ้าๆนะคะ คุณอามี อืม เขาปิดปากเธอด้วยปากของเขา แล้วบดขยี้ตามแรงอารมณ์โกรธ ปล่อยมือข้างหนึ่ง มากระชากเสื้อเธอออกอย่างแรง จนเผยให้เห็นชั้นในสีหวานที่ห่อหุ้มความงดงามเอาไว้ ถ้ามาดามรู้ คุณเดือดร้อนแน่ หญิงสาวพูดกลัวเสียงสะอื้น มือข้างที่ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ดึงถึงเส้นผมสั้นสีดำของเขา เพื่อให้เขาเจ็บ แล้วยอมปล่อยเธอไป แต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำตรงกันข้ามกับที่เธอคิด ก็ลองดูสิ ว่าระหว่างเลือดกับน้ำ แม่ของฉันจะเก็บใครไว้ พูดแล้วก็ดึงชั้นในเธอออกอย่างไม่ใยดี จนผิวขาวเนียนเป็นรอยแดง ออกไปนะ ไอ้คนชั่ว ไอ้คนเลว ณาลัลน์พูดเสียงสั่น แทบหมดแรงจะต่อต้าน น้ำตาไหลจากหางตาไม่หยุด เขาโถมทับร่างเธอ จนหายใจแทบไม่ออก มือหนาเสยผมที่ตกลงมาโปรกหน้าผากหลังจากสวมใส่เสื้อผ้าจนครบทุกชิ้น จากนั้นสายตาคมก็ชำเลืองมามองคนที่นอนหันหลังให้ ถ้าอยากได้ฉันเป็นผัว ก็รีบไปฟ้องแม่ฉัน และหลังจากนั้น รับรองเลยว่า ฉันจะสนองความต้องการให้เธอทุกคืน ฉันจะสอนให้เธอรู้ว่า นรกมีจริง สองสามวันมานี้ มาดามนัสรีเห็นว่าณาลัลน์เงียบผิดปกติ จึงเรียกมาถามไถ่ หญิงสาวบอกไปว่าคิดถึงบ้าน อยากกลับเมืองไทย มาดามขอให้เธอทำงานต่ออีกหนึ่งเดือน แล้วจะส่งกลับไปพักผ่อน ระหว่างนั้น อามีก็เข้ามานอนรอในห้องของเธอ ถ้าเธอก้าวออกไป เธอจะไม่ได้กลับเมืองไทย แต่ต้องอยู่ที่นี่ ในฐานะเมียคนแรกของฉัน คำว่าเมียคนแรกจากปากของเขา เสียดแทงหัวใจของเธอ เมียคนแรกงั้นหรอ ไม่มีทางที่เธอจะยอมรับตำแหน่งนี้ ฉันขอให้คุณออกไปค่ะ คุณอามี เธอจ้องเขาตาเขม็ง เขาหยัดกายขึ้นจากเตียงนอนราคาถูก แล้วก้าวเข้ามาประชิด ใช้นิ้วแกร่ง บีบปลายคางเธอ เป็นเมียฉัน สบายไปทั้งชาติเลยนะ ณาลัลน์ เขาใช้นิ้วไล้ตามผิวแก้มเนียน ใช้สายตาโลมเลียอย่างไม่ปกปิด แรกๆ เธออาจจะเหนื่อยกับบทรักของฉันหน่อย แต่เดี๋ยวเดียว ฉันก็เบื่อเธอแล้วล่ะ หลังจากนั้น เธอก็จะได้เป็นคุณนายณาลัลน์ ที่ใช้เงินไปวันๆ ไม่ชอบหรือไง ชอบสิคะ ณาลัลน์จับมือเขามาวางทาบแก้มของเธอทำหน้าเคลิ้มฝันชั่วครู่ก่อนจะปัดมือเขาทิ้งไปแล้วยกยิ้มเยาะ แต่ฉันชอบใช้เงินสามีค่ะ ไม่ชอบใช้เงินพ่อแม่สามี ถ้าฉันอยากเป็นเมียของคุณอามีฉันคงรีบแจ้งไปฟ้องมาดามเพื่อเรียกร้องขอให้คุณรับผิดชอบไปแล้วละค่ะแต่คุณไม่แปลกใจหรอคะว่าทำไมฉันถึงยังเฉย ณาลัลน์จ้องตาเขานิ่งและแน่วแน่ ใจเธอร้อนดังถูกสุมด้วยกองเพลิง อามีจ้องเธอกลับด้วยสายตาที่พร้อมจะฟาดฟันเช่นเดียวกัน ก็เพราะคุณ เทียบพี่ชายคุณไม่ได้เลย สักอย่าง ณาลัลน์ ผู้หญิงหลายคนอาจจะคลั่งไคล้คุณอามีอันคาลิฟาแต่ยกเว้นฉันไว้หนึ่งคนแล้วกันค่ะเพราะฉัน รู้ไส้รู้พุงคุณดีเกินไป คุณมันก็แค่ nepo baby ที่ผลาญเงินพ่อไปวันๆความอดทนของอามีขาดสะบั้นเมื่อณาลัลน์แทงใจดำของเขา ผู้หญิงคนนี้ปากดีใช่ย่อย และรู้ทันจุดอ่อนของเขาไปเสียหมด ดี เขาจะทำให้รู้สำนึกว่าเกลียดสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้น เขาจับเธอกดลงบนเตียงแล้วกระทำอย่างที่เคยทำกับเธอ อามียังคงบุกเข้ามาในห้องของเธอหาเรื่องให้เธอด่าจากนั้นก็ลงโทษเธอโดยใช้เตียงราคาถูกเป็นลานประหาร ทว่าบทรักที่เกิดขึ้นไม่ได้รุนแรงอย่างที่เธอคิด เขาช่ำชองมากเหลือเกิน เล้าโลมจนเธอเคลิบเคลิ้มอยู่ในห้วงหฤหรรษ์ ณาลัลน์คล้อยตามปล่อยกายปล่อยใจให้คนเสน่ห์แรงได้ช่วงชิง จากที่ต่อต้านกลายเป็นสอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกับเขา ราวกับผู้หญิงใจง่าย เสพติดความสุขที่เขาปรนเปรอให้จนถอนตัวไม่ได้ หลายเดือนต่อมา ใครเป็นพ่อของเด็ก มาดามนัสรีถามสาวใช้เสียงขุ่น ณาลัลน์ก้มหน้าก้มตาไม่ยอมตอบ หญิงสาวเพิ่งรู้ว่าตัวเองตั้งท้องเพราะเธอเป็นลมหมดสติก่อนที่คุณมีนาจะเป็นฝ่ายโทรเรียกหมอให้มาดูอาการเธอกำลังสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง อามีป้องกันทุกครั้ง แต่เหตุใดมันถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ มันเป็นไปได้ไหม ว่าเขาอาจจะป้องกันไม่ดีพอ หรือว่าเขาอาจจะ จงใจ ถ้าเธอไม่บอกฉันก็คงเก็บเธอไว้ไม่ได้ พอได้ยินเช่นนั้นใจของณาลัลน์ก็ล่วงลงกับพื้น เธอจะกลับไปอยู่เมืองไทยได้อย่างไร ในขณะที่กำลังตั้งท้อง เธอจะทำมาหากินอย่างไร และจะเลี้ยงลูกเพียงลำพังได้อย่างไรเธอไม่อยากให้ลูกเกิดมาไม่มีพ่อ เพราะลูกของเธอ มีพ่อ มาดามคะ ณาลัลน์เงยหน้าจากพื้นหินอ่อน พลันสายตาก็ปะทะเข้ากับร่างสูงของอามี เธอไม่รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนแล้ว สีหน้าของเขาเคร่งขรึม และมองเธอนิ่ง เป็นสายตาที่อ่านยาก ไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ ณาลัลน์ พูดความจริงเถอะ เราไม่ได้ว่าอะไร แค่อยากรู้ความเป็นมาเป็นไปของคนในบ้าน ณาลัลน์ผินหน้าไปมองใบหน้าคมคร้ามของคุณอันวา ที่ยิ้มอ่อนโยนให้เธอ หญิงสาวแต้มยิ้มบางๆ ในตาแสดงถึงความซาบซึ้งใจ คุณอันวาอบอุ่นและใจดี เขาเคยเป็นผู้ชายในฝันของเธอ และเชื่อว่าคงเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงหลายคนด้วย บอกฉันมา ว่าพ่อเด็กเป็นใคร คนสวน คนขับรถ หรือคนนอก เสียงของมาดามเรียกให้ณาลัลน์หันกลับไปมองท่าน แล้วหัวใจเธอก็ล่วงหล่น เมื่อเห็นความผิดหวังฉายชัดอยู่บนใบหน้าของผู้มีเมตตาต่อเธอ หญิงสาวเบนสายตาไปยังคุณท่านฟาลิด คุณอันวา คุณอาดิล คุณมีนา ทุกคนกำลังรอฟัง พ่อของเด็กคือคุณอา แม่ครับ อามินแทรกขึ้นกลางคัน ทุกคนหันไปมองยังเขา ไม่มีพ่อของเด็กก็ไม่เป็นไรครับ แค่เด็กคนเดียว เลี้ยงเอาไว้ก็ไม่เห็นว่าจะหนักหนา ดีเสียอีก เราจะได้มีคนรับใช้เพิ่ม โดยไม่ต้องหาใหม่ เหมือนสายฟ้าผ่าฟาดลงกลางหัวใจของณาลัลน์ หญิงสาวตวัดสายตาไปจ้องมองเขา ด้วยสีหน้าเจ็บปวด หัวใจเธอรวดร้าวเกินทนไหว เขามันคนชั่วที่เห็นแก่ตัว ไม่รับผิดชอบลูกของตัวเองไม่พอ มิหนำซ้ำ ยังจะให้ลูกเป็นคนรับใช้ในบ้านอีก ไอ้คนชั่วอามี ไอ้คนไร้สามัญสำนึก ณาลัลน์จ้องหน้าอามีอย่างเคียดแค้น มาดามนัสรีหันไปถามความเห็นของสมาชิกในบ้าน คุณฟาริดให้ว่าตามอันวา ซึ่งถือว่าเป็นบุตรชายคนโต อันวาก้มมองณาลัลน์ที่กำลังนั่งสั่นไปทั้งร่าง ก่อนจะเอ่ยว่าให้ทำตามคำแนะนำของอามี เพราะณาลัลน์ทำงานดี ลูกของณาลัลน์ก็คงเหมือนแม่ พอได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อย ณาลัลน์ก็กลับเข้ามาในห้องพักอย่างเหนื่อยอ่อน เธอไม่ได้ตกใจเลยที่อามีอยู่ในห้อง เธอโกรธแค้นและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขายืนทิ้งระยะห่างกับเธอ ไม่มีขยับตัวเข้ามาใกล้อย่างที่เขามักจะทำ แต่หากเขาเข้ามากอดเหมือนอย่างเคย เธอคงได้ตบให้เจ็บ เพราะเวลานี้ เธออยากจะทำแบบนั้นกับเขาจริงๆ คิดได้ยังไงคะ ถึงจะให้ลูกตัวเองเป็นคนใช้ในบ้าน ต้องทำแบบนี้เพื่อที่เธอจะได้อยู่ต่อ แล้วทำไมคุณถึงไม่แสดงตัว ว่าเป็นพ่อของลูกล่ะคะ มันไม่ง่ายกว่าหรอ ณาลัลน์มองหน้าคนไร้ความรับผิดชอบ เธอไม่ต้องการตำแหน่งภรรยาคนแรกของเขาหรอก ใครจะอยากใช้สามีร่วมกับผู้หญิงคนอื่น วันนี้นอนกับเรา พรุ่งนี้นอนกับคนอื่น ทุเรศสิ้นดี ที่เธอยอมหลับนอนกับเขา นั่นก็เพราะไม่มีสถานะใดมาเกี่ยวข้อง ยอมรับว่าเธอติดใจในรสรักของเขา หลงเสน่ห์หนุ่มเพลย์บอยเข้าเต็มเปา แต่กระนั้นเธอก็ย้ำสติตัวเองเสมอว่าการที่เธอมาทำงานที่นี่เพราะต้องการเก็บเงินก้อนใหญ่ พอเก็บเงินได้ก็จะไป และจะไม่กลับมาอยู่ในวงโคจรของเขาอีก เธอไม่เคยต้องการอะไร สิ่งที่เธอต้องการจากเขามีเพียงสิ่งเดียวคือ ความรับผิดชอบลูก ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเอง แต่สิ่งที่เขาทำคือการปัดความรับผิดชอบนี้ ฉันไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อ ฉันไม่พร้อมที่จะมีภรรยา ไม่พร้อม หรือเพราะว่าฉันเป็นแค่คนใช้กันแน่คะ คุณอามีผู้สูงส่ง เธอยังคงจ้องหน้าเขา แม้ว่าหยาดน้ำตาจะหลั่งริน เลิกอ้างว่าไม่พร้อม แล้วยอมรับมาเถอะ ว่าคุณกลัวต่างหาก คุณกลัวว่าคุณท่านจะยิ่งมองว่าคุณเป็นคนไร้น้ำยา ที่วันๆสร้างแต่ปัญหาให้คุณอันวาต้องตามแก้ คำพูดของณาลัลน์เหมือนหอกแหลมพุ่งเข้าใส่อกของเขา เจ็บและจุกมาก เขาสู้พี่ชายไม่ได้เลยสักอย่าง หอกนั้นแทงลงตรงใจดำอย่างจัง ใช่แล้ว เธอพูดถูกทุกอย่างนั่นแหละ อามีระเบิดอารมณ์จะให้เขายินดีงั้นหรือ ที่เมียมีใจให้พี่ชายของเขา สายตาที่ณาลัลน์มองอันวานั้นหวานฉ่ำ ราวกับเธอกำลังวาดฝันอนาคตภายในหัว แต่กว่าที่เขาจะได้รับสายตาแบบนั้นจากเธอได้ ต้องอยู่บนเตียงแล้วเท่านั้น เขาไม่ใช่ตัวแทนของพี่ชายตัวเอง ไม่มีวันที่เขาจะเอาโซ่ตัวแทนมาล่ามคอตัวเองอย่างแน่นอน เพราะเขาคืออามี หนุ่มเพลย์บอย ที่ต้องเป็นหนึ่งเดียวในใจของผู้หญิงเท่านั้น ฉันไม่อยากให้ใครมาตราหน้าฉันว่ากินไม่เลือก แม้แต่คนใช้ก็ไม่เว้น งั้นเชิญออกไปจากวงจรชีวิตของฉันค่ะ และอย่าได้มาแตะต้องคนรับใช้ชั้นต่ำอย่างเราสองแม่ลูก จำไว้ค่ะว่า ลูกของฉันไม่มีพ่อ ออกไป เธอผลักเขาออกไปจากห้องพัก อามีคว้าข้อมือเธอไว้ ไม่ต้องไล่ได้ไหม ความน้อยใจฉายอยู่ในแววตาคมเพียงแวบหนึ่ง ก่อนที่มันจะถูกแทนที่ด้วยความขุ่น ฉันก็ไม่ได้อยากจะเกลือกกลั้วเธอนักหรอก ณาลัลน์ การที่ฉันเข้ามาหาเธอ มันไม่ได้เป็นเพราะฉันหลงไหลได้ปลื้มเธอ แต่เป็นเพราะเธอเป็นของง่ายต่างหาก อามีย้ายความเจ็บปวดน้อยใจที่มีมาแต่เด็ก มาไว้ที่ปากแล้วพ่นออกไปอย่างไม่ยั้งคิดเลยแม้สักนิด เขาไม่มีวันที่จะยอมศิโรราบให้กับผู้หญิงหน้าไหนทั้งนั้น คนชั่ว ณาลัลน์บิดข้อมือออกจากมือใหญ่แล้วเงื้อมือขึ้นกลางอากาศ เพีย ฝ่ามือเรียวกระทบแก้มด้านซ้ายของเขา อามีนาหันไปตามแรงตบ เสียงฟาดนั้นดังสะท้อนในหูของเขาที่ฉันสมยอมเพราะอยากรู้ว่า ลีลาของไอ้ผู้ชายเพลย์บอยมันจะล้ำเลิศแค่ไหนกันเชียว อย่ามาด้อยค่าฉันถึงฉันจะเป็นแค่คนใช้แต่ก็มีสมองดีพอที่จะไม่เลือกผู้ชายไม่เอาไหนอย่างคุณมาเป็นสามี ณาลัลน์ยกมุมปากขึ้นเลียนแบบรอยยิ้มของเขา เป็นพ่อที่ดีของลูก คุณยังเป็นไม่ได้เลย ใครเอาคุณไปทำสามี คงซวยไปทั้งชาติ ปากดีนักนะณาลัลน์ อามีจับเธอมาจูบอย่างรุนแรงฝากฝังรอยรักไปทั่วทั้งตัว ปราบพยศคนปากกล้าจนอ่อนเปลี้ยไม่มีเสียงที่จะด่าเขาได้อีก สองวันต่อมา ณาลัลน์เริ่มที่จะอึดอัดกับสายตาของคนภายในคฤหาสน์ โดยเฉพาะสายตาของอามีที่คอยมองเธออยู่ทุกฝีก้าว คุณมีนาคอยเข้ามาถามไถ่อาการของคนท้องทุกครั้งที่เห็นว่าหน้าของเธอซีดเซียว แม้ภายนอกของคุณมีนาจะดูหยิ่งแต่หากได้ดูนิสัยใจจริงจะเห็นว่าเป็นคนที่ใส่ใจคนในบ้าน คุณอาดิลเป็นคนง่ายๆพี่ว่าอย่างไรเขาก็ว่าตามนั้น รักพี่รักน้อง และยังมีน้ำใจมาถามไถ่อาการบ้างหากบังเอิญได้เจอ แน่ใจแล้วเหรอว่าอยากกลับไป แม้จะขุ่นเคืองที่ณาลัลน์ท้องไม่มีพ่อแต่กระนั้นมาดามนัสรีก็ยังเอ็นดูและสงสารอยู่ในที หนูแน่ใจค่ะมาดามณาลัลน์ตอบเสียงแผ่ว ถ้าอยากกลับมาทำงานอีกก็บอกฉันได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะมาดาม เธอก้มกราบเท้าของมาดามที่เมตตาเธอปฏิญาณกับตัวเองเพียงในใจว่าต่อให้ไม่มีที่ไปก็จะไม่ขอกลับมาเหยียบที่นี่อีกแล้ว นี่คือน้ำใจจากฉันมาดามส่งซองเงินให้ณาลัลน์รับมาพอเห็นปึกเงินในนั้นน้ำตาก็รื้นขึ้นมาทันที เก็บไว้กินไว้ใช้ฉันคิดว่าน่าจะพอเลี้ยงเจ้าตัวเล็กสักปีสองปีนะ ขอบพระคุณค่ะมาดาม จะไม่รอลาคุณท่านฟาริดกับอามีนจริงๆหรือมาดามถามย้ำอีกครั้ง ค่ะมาดาม หนูฝากลาคุณท่านฟาริดกับณาลัลน์รีบกลืนก้อนแข็งๆที่ตีมาจุกลำคอแล้วเอ่ยต่อ คุณอามีด้วยนะคะ โชคดีนะณาลัลน์ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก อันวาเอ่ยเสียงนุ่มคุณอาดิลและคุณมีนาก็กล่าวอวยพรเช่นเดียวกันขอบคุณค่ะคุณอันวาคุณอาดิลคุณมีนา หญิงสาวประนมมือไหว้อย่างนอบน้อมแปดนาฬิกาภาคกลางของประเทศไทย ขอบใจมากนะยานินที่อุตส่าห์ไปรับ ณาลัลน์เอ่ยกับเพื่อนสนิทสมัยเรียนพร้อมรอยยิ้มซาบซึ้งใจ ยานินยังเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสมอมา ไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน ยานินยิ้มเป็นมิตรในตาทอความห่วงใย ดูแลตัวเองและคนในท้องให้ดีฉันไปทำงานก่อนนะไว้เลิกงานแวะมาหาใหม่ โอเค ฉันจะทำอาหารรอนะ ณาลัลน์พยักหน้าและยิ้มให้เพื่อน ก่อนจะหันไปมองบ้านชั้นเดียวสีฟ้าอ่อน ที่เธอจากไปสองปีด้วยหัวใจที่อ้างว้าง บ้านหลังนี้เป็นสมบัติที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ก่อนสิ้นลมหายใจ เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ล้ำค่าที่สุด หญิงสาวหารถยนต์มือสองราคาถูกมาไว้ใช้ขับไปโรงพยาบาล โดยติดต่อกับเพื่อนที่เป็นเซลล์ขายรถ รายนั้นดีใจที่เธอกลับมาเมืองไทยและพอรู้ว่ากำลังจะมีลูกก็ช่วยหารถที่ดีที่สุดภายในงบของเธอ กระทั่งได้รถสภาพดีราคาถูกมาใช้ ณาลัลน์ซื้อเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นเข้ามาไว้ในบ้าน จากนั้นจึงออกไปหาซื้อวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหาร การทำงานเป็นแม่บ้านทำให้เธอมีวิชางานบ้านงานเรือนติดตัว ใช้เวลาสองวันบ้านก็กลับมาน่าอยู่ หนุ่มเพลย์บอยนั่งคอตกเหมือนคนอกหัก หลังจากมารดาบอกว่าณาลัลน์กลับเมืองไทยอย่างถาวร ผ่านมาสามวัน ความรู้สึกผิดยังติดอยู่ในอก สลัดมันออกไปไม่ได้สักที คิดได้หรือยัง เขาเงยหน้ามองพี่ชายแล้วทำหน้างง อันวามองเขานิ่ง สายตาต่อว่า พี่หมายถึงอะไร หมายถึงณาลัลน์กับลูกในท้องของเธอ ณาลัลน์บอกพี่ ไม่ต้องมีใครบอกหรอก พี่มีตา พี่เห็นว่าแกเข้าออกห้องพักของณาลัลน์แทบทุกคืน อามีเงียบกริบ แต่ยกยิ้มมุมปาก พี่ชายเขาฉลาดเป็นกรดอยู่แล้ว พี่ไม่อยากจะเชื่อ ว่าแกจะใจดำไล่ผู้หญิงที่อุ้มท้องลูกของแกได้ลงคอ ใครบอกพี่ว่าผมไล่เธอ ก็ณาลัลน์บอกว่าแกไล่กลับเมืองไทย พี่ชายของเขาฉลาดมากในเรื่องหนึ่ง แต่มักจะอ่อนด้อยเรื่องสังคมเสมอ จึงถูกผู้หญิงหลอกได้ง่ายๆ ผมไม่เคยไล่เธอไป มีแต่บอกให้เธออยู่ บอกให้อยู่เป็นคนรับใช้ด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูก นี่คือวิธีแก้ปัญหาของแกเหรอ อามี แล้วจะให้ผมทำยังไง ก็ผมยังไม่พร้อมจะเป็นพ่อ แกมันไม่มีสำนึกจริงๆ อามี อันวาสั่นหน้าระอาก่อนจะเอ่ยต่อด้วยสายตาจริงจัง แกต้องรับผิดชอบเด็กในท้องของณาลัลน์ ไปขอให้เธอยอมยกลูกให้แกดูแล เมื่ออย่างนั้นหุ้นน้ำมันของบริษัทที่แกถืออยู่ ถูกพ่อยึดคืนแน่ อันวาไม่ใช้วิธีบังคับให้น้องชายรับผิดชอบณาลัลน์ เพราะอยากให้คนเป็นน้องตัดสินใจด้วยตัวเอง บางทีการได้เป็นพ่อคนอาจจะทำให้อามีเป็นผู้ใหญ่ขึ้น หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนที่สองเร็วๆนี้ค่ะ